สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีเทคนิคดีๆจะมานำเสนอกันนะคะก็คือ การไดคัดรูปคนนะคะ โดยเฉพาะเส้นผมนะคะ ทำยังไงให้มันดูเนียนเป็นธรรมชาติไม่แข็งทื่อนะคะ วันนี้เรามีวิธี จะมาแนะนำกันนะคะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ อันดับแรกคือเราต้องทำการเลือกวัตถุที่เราต้องการก่อนนะคะ เราใช้เครื่องมือ selection ตัวนี้นะคะ ที่เป็นพู่กันนะคะ แล้วก็มีเส้นประกลมๆนะคะ เข้าไปเลย จริงๆแล้วมันชื่อเครื่องมือว่า Quick Selection Tool นะคะ คือมันจะอยู่ในกลุ่มเดียวกับไอคอนตัวนี้นะคะ Magic Wand Tool นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ค่อยๆลากมันไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราไปที่ ตรงนี้นะคะ refine edge นะคะ ทีนี้เราจะมาเก็บรายละเอียดในส่วนของเส้นผมกันนะคะ เข้าไปที่เมนูตัวนี้นะคะ ที่เป็นพู่กัน แล้วก็มีเส้นประตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดในส่วนของเส้นผมนะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ ตรงบริเวณเส้นผมนะคะ จะเห็นเป็น ขาวๆตรงนี้นะคะ คือถ้าเราเอาไปใช้กับ background สี อาจจะดูไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เรามีวิธีการปรับ นะคะ เข้าไปที่ Shift Edge นะคะ ถ้าค่าบวกนะคะ ตรงสีขาวๆมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นค่าลบนะคะ มันจะทำให้ตรงสีขาวๆเนี่ย มันจะค่อยๆโปร่งแสงนะคะคือเราก็ปรับให้มันเหมาะสมนะคะไม่คือถ้าเราปรับน้อยไปเนี่ย ความละเอียดของเส้นผมมันก็จะหายไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ เก็บรายละเอียดเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ คือสังเกตตรงเส้นผม ข้างบนตรงนี้อาจจะมีความแหว่งนะคะแต่ว่าเรามีวิธีการแก้ไม่เป็นไรนะคะ เราดูโดยรวมแล้วว่าไม่มีสีขาวโผล่เข้ามาเยอะจน เกินไปนะคะ ก็โอเค เราเข้าไปที่ Output Tool นะคะ แล้วก็ไปที่ New Layer with Layer Mask นะคะ คือเราต้องการให้ภาพนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่ง layer พร้อมกับตัว Layer Mask นะคะ ซึ่งเราสามารถปรับแก้ ในส่วนของภาพตรงนี้ได้นะคะ จากนั้นเราก็กดโอเคค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง layer พร้อม layer mask เรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับต่อมานะคะ เราจะมาทำการเก็บรายละเอียดของส่วนหัวตรงนี้นะคะ ที่มันแหว่ง เราอาจจะสร้างอีกหนึ่ง layer นะคะ แล้วก็ปูพื้นสีนะคะ สีอะไรก็ได้ สีนี้ก็ได้นะคะ ไปที่ layer mask ตรงนี้นะคะ ที่เป็นขาวดำตรงนี้นะคะ จิ้มเข้าไปเลย สังเกตนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีขาวกับสีดำนะคะ ตรงแถบสี สีขาวหมายความว่าเราสามารถนำบัตรตรงนี้นะคะ ระบายในบริเวณที่มันแหว่งนะคะ กลับคืนมาเป็นภาพ original นะคะ เพราะว่า ในส่วนตรงนี้ค่ะเป็น layer mask ที่บัง ในส่วนของรูปภาพตรงนี้ไว้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถปรับแก้ไขได้ตลอดเวลา จะสามารถทำให้ภาพมันหายไปได้ หรือว่าทำให้ภาพกลับคืนมาเหมือนเดิมได้ด้วย layer mask นะคะ จะมาเก็บรายละเอียดในส่วนของเส้นผมที่มันแหว่งๆดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะกับการไดคัดภาพนะคะ ทีนี้เราจะลองเอาภาพนี้นะคะ ไปใส่กับ background สีดูนะคะ เราเตรียมภาพ background ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเราจะให้นางผู้นี้นะคะเฉิดฉายในปารีสนะคะ โอเคค่ะ ลากเข้าไปได้เลย เห็นไหมคะ เมื่อนำภาพคนนะคะ ไปอยู่ในวัตถุ background ที่เป็นภาพสีนะคะ จะสังเกตดูตรงเส้นผมนะคะ จะเนียน จะพริ้วไม่แข็งทื่อเกินไปนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคคร่าวๆนะคะ ที่จะแนะนำฝากกันนะคะสำหรับต่อไปเนี่ยเรามีเทคนิคอะไรติดตามชมได้ที่ Channel probrainstudio นี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ